ถ้ำพระมาลัย มีอะไร มีอะไรให้เราดู เราต้องเดินเข้าไปดู สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับพ่อแม่คูก้าพาแซ่บครับ วันนี้พามาทำบุญช่วงวันหยุดครับผม นี่พามาทำบุญที่วัดห้วยตะโก อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม นี่ครับ พามาชมพระอุโบสถ อายุ 700 กว่าปีครับ สวยงามครับ แรงบันดาลใจมาจากปราสาทหินพนมรุ้ง สไตล์เขมรครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเดินชมภายในพระอุโบสถ ว่ามันเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พ่อแม่คูก้าพาแซ่บ พาทำบุญ เดี๋ยวเราไปกราบพระในพระอุโบสถกันเลยครับ สวยงามครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าพระอุโบสถครับ เดี๋ยวเราจะไปกราบพระประธาน ปางประทานพรภายในพระอุโบสถกันนะครับ ตอนนี้จะเป็นถ้ำชินบัญชร ชินบัญชร นี่ครับพระอุโบสถเก่าแก่ 700 กว่าปี สร้างขึ้นสไตล์เขมรครับ จำบ่ผิดครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากปราสาทเขาพนมรุ้งครับ เดี๋ยวชมภายใน อยู่ด้านหน้าพระอุโบสถก็จะมีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมถ้ำชินบัญชรกันครับ บุญญอุทยาน อุทยานแหล่งเรียนรู้ชุมชน ตัวนี้เป็นถ้ำชินบัญชรนะครับ มาชมภายในครับ ว่ามีอะไรมั่ง อ๋อ มีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี สาธุ สาธุ เป็นวัดหนึ่งที่โด่งดังในอำเภอนครชัยศรีครับ ที่สวยงามเรื่องพระอุโบสถนะ เดี๋ยวจะลงไปกราบขอพรแม่ยักษ์แม่ใหญ่
ฮะ นี่เก่าสุด
แม่นางยักขินี โสภาปทุมวดี ขอโชคขอลาภขอพรกันได้นะครับ วัดห้วยตะโก ไหว้แม่ยักษ์วัดห้วยตะโก ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งภายในวัด ตัวนี้เป็นเทวสถานพระพิฆเนศบ้านเติมบุญ ตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งวัดห้วยตะโกนะครับ โอ้ย นี่พี่น้อง ชมของเก่า ของเก่าของแก่สมัยโบราณ มีหีบ มีตู้ โคมไฟ จานเก่าๆ จานสี นี่ครับ เครื่องปั่น ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูป อยู่ข้างพระอุโบสถ กงล้อแห่งธรรม ตรงนี้เป็นพระสังกัจจายน์ ก็เดินชมกันไปเรื่อยๆ ครับ ว่ามีอะไรให้เราดูบ้าง ตรงนี้เป็นตำหนักพระเจ้าเสือ เดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันต่อเลยนะครับ ถ้ำพระมาลัย มีอะไร มีอะไรให้เราดู เราต้องเดินเข้าไปดู ตามมาพี่น้องทุกคนครับ ตามไปดูพร้อมกันเลย นี่เป็นสไตล์บ้านเรือนไทยครับ แหล่งเรียนรู้ ภายในถ้ำ น่าจะสร้างยังบ่ทันเสร็จนะ แต่ก็ดูดีนะครับ สวยงาม ฝั่งนี้ก็ไปได้ครับ เดินดูแป๊บนึง พระพุทธรูปต่างๆ ครับ อ๋อ อ๋อ นี่จะเป็นต้นไทรหลวงพ่อปลอดภัย นี่เป็นหลวงพ่อปลอดภัยนะครับ ขอพรกันได้ครับ ต้นไทรใหญ่ครับ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เป็นลานสุนทรภู่ คนเลี้ยงช้าง นี่ก็เป็นของเก่าอีกแห่งหนึ่ง จุดหนึ่ง ลมเย็นดีครับ น่ามาเที่ยวมากเลย ผู้ใดว่างๆ ก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ วัดห้วยตะโก อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม นี่ครับ เดินมาเดี๋ยวมาเชื่อมทางออกทางเดิม นี่ครับ พระอุโบสถสวยงามมาก อายุ 700 กว่าปี ชมลานอวดของเก่าเล่าความหลัง อุทยานเรียนรู้ พิพิธภัณฑ์ห้วยวัดตะโกครับ เดี๋ยวไปชมจุดอื่นครับ วิหารหลวงพ่อหิน สร้างเมื่อ 2529 เข้ามากราบขอพรกันได้นะครับ เป็นอีกจุดทำบุญอีกจุดหนึ่งครับ พระมหาศิลมุนี สาธุ สาธุ นี่ให้เสี่ยงโชคครับ ตู้บริจาค จุดทำบุญ ไหว้พระต่างๆ ตัวนี้ก็เป็นพระอุโบสถครับ ดอกไม้ทำบุญโลงศพ ถวายสังฆทานในจุดนี้ครับ มีพระอุโบสถครับ อายุ 700 กว่าปี สไตล์เขมรครับ และขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ